เดี๋ยวเราจะมาสร้าง YouTube Channel กัน โดยใช้บัญชี Gmail ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เราล็อกอิน Gmail เข้ามาก่อน Gmail หนึ่ง บัญชีหรือ หนึ่ง Account นะครับ สามารถที่จะสร้างตัว YouTube Channel ได้ประมาณ ห้าสิบ Channel หรือ ห้าสิบ ช่อง โดยเราสามารถสลับช่องในการใช้งานได้ เดี๋ยวผมจะนำเสนออีกทีหนึ่ง ก่อนอื่นเลยล็อกอิน Gmail เข้ามาก่อน กรณีนี้ผมจะใช้ของตัว RUMail ซึ่งเป็นตัว Account ของ Google G Suite ใช้ได้เหมือนกัน ไม่ต่างจากตัว Gmail ธรรมดา เลื่อนลงมา เลือกที่ YouTube จากนั้นนะครับ เราจะพบโลโก้แบบนี้ ก็คือเป็นโลโก้ของตัว Gmail ที่เราใช้ล็อกอินเข้าใช้งาน YouTube ถ้าเรายังไม่เคยสร้าง Channel มาก่อน เราสามารถกดสร้างได้จากตรงนี้ โดยทำการกดตัวโลโก้ของตัว Gmail ที่เราใช้ล็อกอินเข้ามาใน YouTube พอกดมาปุ๊บนะครับ มันจะมีคำว่า create a channel ในกรณีที่เรายังไม่เคยสร้าง Channel มาก่อน เราก็สามารถกดสร้าง Channel ได้จากตรงนี้ ในกรณีที่เราจะสร้าง Channel เพิ่มก็สามารถทำได้เช่นกัน เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการสร้าง Channel เพิ่มทีหลังอีกทีหนึ่ง แต่ตอนนี้ขอไปดูวิธีการสร้าง Channel ครั้งแรกกันก่อน ให้เรากด create a channel ตรงนี้ จากนั้นก็ get start ตอนนี้นะครับ เขาจะให้เราเลือกว่าเราจะเราจะตั้งชื่อช่องของเราเป็นแบบไหน ถ้าเป็นตัวเลือกซ้ายมือเนี่ย ชื่อช่องมันก็จะกลายเป็นชื่อของผมเลย แต่เราเลือกขวามือเนี่ย เราสามารถที่จะเลือกได้ว่าเราจะตั้งชื่อ Channel เป็นอย่างไร ในกรณีนี้ให้เราเลือก use a custom name ผมก็เลือก select จากนั้นให้เราตั้งชื่อช่องขึ้นมา ผมก็จะตั้งชื่อง่ายๆเลยว่าเป็นคลังวิดีโอการสอน จากนั้นกดตัวเลือกว่าเรายอมรับ policy ต่างๆของ YouTube จากนั้นกดปุ่ม create จากนั้นนะครับ เมื่อ YouTube สร้างคลังวิดีโอการสอน ซึ่งเป็นชื่อ Channel ของเราแล้ว มันก็จะปรากฏหน้าแบบนี้ ซึ่งตรงนี้เป็นข้อมูลที่เราจะต้องกรอก แต่เราจะมากรอกกันทีหลัง เราก็กด Set up later ได้ ตอนนี้เราก็เข้าสู่ที่หน้า Channel ของเราแล้ว เป็นไงบ้างครับ ไม่ยากเลย